สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นายมีนัดกับเพื่อนนะคะที่ร้าน Fran's ร้านดังอยู่ซอยสาทรซอยหนึ่ง เข้าทางงามดูพีก็ได้นะคะ ก็คือร้านนี้เขาดังมากเลย เป็นอยู่ในเครือของไอเบอรี่หรือก็ของคุณปลาที่เป็นร้านกับข้าวกับปลานะคะ เขาบอกว่าร้าน Fran's เนี่ยแปลว่า friend ก็คือเป็นการรวมตัวของเพื่อนสนิท หรือนัดเพื่อนมาทานข้าวประมาณนั้น อารมณ์ประมาณนั้นแต่ละแต่ว่าเขาบอกว่าจองยากมาก ล่วงหน้านะคะ จองคิวกันนานมากเลยประมาณ สองเดือนหรือเดือนหนึ่ง ประมาณนั้น
ส่วนใครจะ walk in ก็ต้องทำใจหน่อยนะคะ ว่าคงจะต้องรอนาน
ร้านเขากำลังดัง แล้วก็กำลังจะขยายสาขา ยังไม่รู้ไปที่ไหนกันบ้างแต่แน่ๆเรามั่นใจว่าต้องอร่อยแน่นอน เชื่อมั่นไป ได้ในเรื่องระดับว่าอาหารต้องอร่อยแน่นอนเลย เพราะว่ามีเชฟชื่อดังมีการรวมตัวกันสำหรับร้านแฟรนช์นี้นะคะ ไป ไปกัน นี่เราได้คิวมาแล้ว สิบโมงไม่รู้จะทันไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่ เราจะเข้าซอยนี้ งามดูพี เข้าไปเลย
ถึงแล้วจ้า ที่ร้านเขาจะมีที่จอดรถประมาณ ยี่สิบห้า คันนะคะ ถ้าใครมาแล้วไม่มีที่จอดรถเขาก็มีบริการ valet parking เอารถไปจอดให้นะคะ สะดวกสบายค่ะ Fran's Brunch and Greens ร้าน ที่ชวนเพื่อนมาทานมื้อสายกันนะคะ กระแสดังมาก คนที่ waiting list ก็จะมานั่งรอคิวกันตรงนี้นะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ
อ่ารวมนี่คนต้นคนนัด ต้นคิดจนนัดชื่อน้องโอ น้องโอมีอะไรนะ
มีอะไรนะ
เว็บไซต์เพจอะไรบ้าง
อ๋อไอ YouTube ของลูกเหรอ ไม่ได้เข้าไปแล้วลืมชื่อแล้วว่า
อ่า
YouTube อะไร
อ่าโอ้เดี๋ยวคอยติดตามนะคะ สาวคนนี้อาจจะอยู่ในคลิปเราบ่อยๆ
อ่า
<laughs> โอเคและนี่ น้องมิ้งแล้วก็แอนแอนเพื่อนโยคะ อันนี้แขกผู้มีเกียรติ สามี สามีคุณแอน Welcome Welcome to High Nine นี่อันนี้เราสั่งเมนูนี้อะไรนะคะ
ชื่ออะไรนะพี่จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวเปิดเปิด
เขาเขาบอกว่ามันเป็น signature ป่ะ หรือว่าคนยอดฮอตฮิตที่คุณเขาสั่งกัน
เอาจริง
ชื่ออะไรเลย เดี๋ยวรอชื่อแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็สั่งอเมริกาโน่รอ แล้วค่ะอเมริกาโน่เย็น
เย็นเลย
อเมริกาโน่เย็นมาแล้ว
Velvet egg bacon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  โอเค น่าทานมากเลยนะคะ ก็คือจะมี layer มี สาม layer ก็คือมี เบเกอร์ ขนมปังเนาะ แล้วก็ไข่
ใช่ค่ะขนมปังมีไข่
แล้วก็เบคอน บรรยากาศร้านนะคะ
แล้วก็ทานได้
โอเค
พี่ไม่ได้ไปเหรอ ต้องแจกช้อนช้อนอยู่ในนั้น ต้องแจกช้อนช้อนอยู่ในนั้น
โอเค
มีไว้กลาง
จุยซี่มากเลย นี่
มีนะช้อน เราต้องใช้ช้อนกลางไหมอ่ะ
ช้อนหมดแล้ว
ช้อนหมด
หมดค่ะ
ก็ขอ แล้วขอ ขอช้อนกับ
โอ้นี่ข้างในเป็นยังไง
คือชุด อ๋อ ขอบคุณไม่มีที่วาง
สปาเกตตี้เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ให้น้องตัดเลยไหมหรือใครจะกินค่อยตัด
เอา สปาเกตตี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตัดเลยไหม ตัดเลย
นี่เอาช้อนไว้อันนึงแล้วกันนะคะ เอาอันนี้เอาส้อมไหมคะ
ได้พี่เอาพี่ใส่
อ่า
อันนี้เอาส้อมไว้แล้วกัน
ตัดมันก็จะเละๆหน่อยเด้อ
อร่อยไหม บอกด้วย
เอา
ยำ ยำ
นะ
อร่อยไหม อร่อย ขอตัวทานก่อนนะคะ โอ้โทษนะ
อ่ะนะคะหนึ่งสองสาม
อืมพี่ต้องซูมใกล้ๆอย่างนี้สิ นี่
เนี่ยเป็นไข่ขาวล้วนเหรอ
มันมี
มันเป็นบูราต้าชีสค่ะ
มันเป็นชีส สีขาวอืม
อ๋อชีส นึกว่าเป็นไข่
ชีสอร่อยมากพี่พี่นายลองชิม
อ๋อชีส เช็ค
บูราต้าค่ะ
บูราต้าชีส อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ค่ะ
บูรา
รู้ว่าไข่แบบนี้
แต่เรา
ลูกนี้ไม่ค่อยนั่น ลูกนี้ไม่ไข่ไข่แดง ไข่แดงสุกหน่อย เมื่อกี้ไข่แดงนั่นนะ
โอเค
อืม
มาแล้ว
ดีนะมาทัน
สวัสดีค่ะ มีมี
นั่งเบียดกับน้องนี่แหละ
สมาชิกมาเพิ่มใหม่
นี่พี่นาย
สวัสดีค่ะ
น้องคะ
ได้เลย
ยังไม่มีโต๊ะเลยเต็มหมดเลย
แต่ให้นี้
เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
โอเค มาแล้วถ่ายคนถ่ายคนนะ
เป็นคนที่จุกจิก
นี่แก้วไวน์ แก้วไวน์เขาจะไปแช่ไอไป แช่เย็นไว้ก่อนให้มี ไอเย็นๆอยู่นะ ไอน้ำไหม
ตัวนี้นะ
ดับ
ยังไงก็ต้องเอาแล้วไง
เออก็ต้องเอา ก็พื้นที่มันแค่นี้อ่ะพี่นาย
แป๊บแป๊บเอาถือมาโชว์เถอะพี่ ไม่รู้งานอะไรนะแบบนึกอยากจะเจอกันก็มาเจอไม่เป็น โอเคเอามามาสี่คนเลยค่ะ
เขาเรียนปานแบบ
สี่คนสี่คน
ว่าพี่ยังไม่ได้ ไม่ว่าง บางอย่างมันปลิ้น
อ้าว
มัน
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้บอกว่าไงนะไม่ผิดหวังใช่ไหมมากับโอ
ไม่ผิดหวังเลยค่ะมากับโอเนี่ยค่ะ
นี่นี่คน ตัวแม่อันนี้ตัวแม่
อร่อยนะ อร่อยนะพี่แอนกินง่ายดี
กินง่ายใช่ เมื่อกี้ลองชิมไปแล้ว
พี่แอนขนมน่ากินมาก
คือพลาดได้ยังไง
อ๋อใช่ไหมเจ้าของใช่ไหม
นี่มีความแบบว่ายังเห็นแบบเนื้อแบบว่ามีเดียมแร
ไข่มันน่าเจาะมากเลย
นะ เนื้อไข่หน้าจอเอ๊ะดูหน้า
เอาเลย
จะชิมอันนี้
หนูชีพี่พี่เอาซอสไหม
เขาบอกเฟรนช์ฟรายร้านนี้ก็อร่อยนะ คนบอกอยู่นี่
เอาแล้วจานโอเมื่อกี้ที่เปลี่ยนไม่เป็นไรหรอกพี่โออิ่มแล้ว
มื้อแล้วค่ะ นี่มื้อเช้านะใช่ไหมเรานัดกันมื้อเช้านะคะ น้องน่ารักเดี๋ยวตามเพจเขานะเดี๋ยวจะแปะไว้ น้องโอสุดสวย แนะนำหน่อยค่ะอันนี้ยูทูบเบอร์ ช่องอะไรคะ
สวัสดีครับมีโหมีหลายช่องเลยครับ มีทำช่องบอล พ่อผีแดงลูกเด็กหงส์แล้วก็ Road to World Cup แล้วก็มีเหลาเหล่าเล่าครับ
โอ้โหเยอะจังเลยโอ้โหเนี่ยยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ
มีมีมีเยอะมีเยอะครับ <laughs> ครับผม
อนาคตอนาคต
อ่า
ตอนนี้ยังยังไม่ดังอนาคตจะดัง
นะใช่ตามกันนะคะตามติดกันนะคะ
ได้ครับ
แต่กลับเร็ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วอร่อยไหมระวังรถนะคะ
อิ่มกันแล้วก็มาถ่ายรูปกันหน้าร้านสักหน่อยนะคะ กับไฮไลท์ต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่เช็คอินเลยนะคะ lunch เพื่อนๆถ่ายรูปกันก่อน น่ารักกันทุกคน อิ่มแล้วค่ะ บ๊ายบาย
คือร้าน Fran's เนี่ยแปลว่าเพื่อนใช่ไหมคะนี่เราก็นัดเพื่อนมาทานข้าวกันตามคอนเซ็ปต์ของร้านเลยค่ะ
กลับแล้วค่ะ อิ่มท้องจริงๆ มีความสุขมากๆ
เรา รู้สึกแบบ อิ่มท้อง อิ่มใจ นานๆเจอกันที รักน้องทุกคนนะคะ จุ๊บๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้นายด้วยนะคะ วันนี้อาจจะไลฟ์สไตล์ของนายก็คือ พามาเจอเพื่อนๆกันเนาะ มา hang out กับเพื่อนๆ น้องๆ ที่สนิท รักทุกคนค่ะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย